สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นปะคะมานี่มาตึกตกปลาจ้าบ่อธรรมชาติ
อ่าผมบอกก็ค่อยได้ตรงนั้นยังว่าคือยังว่ามันใส่ตะกั่วหลายก็ยังว่าอยู่
บ่อธรรมชาตินะคะ
อะไรห่าง
นี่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 คนตกปลาค่ะ เห็ดไปน้ำตกไปน้ำเด้อค่ะ นี่ ปลาดิ้นน้อยค่ะ
น้อย มาต้องน้อยไปต้องน้อย
อืมปลาดิ้นน้อยเนาะค่ะ
นิดหน่อย
บ่อธรรมชาติ มันตกไปย้ายกับเฮ็ดไป ถ้าเรากลับบ้านมันสิดึกนะคะ ย้ายก็เลยเฮ็ดไปน้ำ แม่นิกาบอกพุงมาตำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
เชื่อได้ยัง
ตากแดดแล้วค่ะ แล้วก็อุ้ยทอดกินก็ตำบักหุ่งสุดยอดเด้อค่ะ อืม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิได้ปลาใหญ่บ่ แล้วกันเนาะเอาไว้สำนี้ก็จะเดี๋ยวมาลุ้นปลาใหญ่กันเนาะจัด ตำบักหุ่งในปลาแล้วนะคะพี่น้อง ไม่ได้กระเดย คนละมุมเด้อค่ะ คนละฟัง โอ้ยสีสัน
เชื่อแล้ว
ตกปลาไปน้ำ ตำบักฮงไปพร้อมพี่น้อง
มันไม่คิดจะบาปไปเลย
ให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องเอ้ย
คิดจะบาปกินแล้วผมถามหาเลยโอ้ยคิดถึงแท้ แค่แค่แค่อะไร
แซ่บบ่แซ่บบ่เป็นหยังค่ะ ขอเผ็ดไว้ก่อน ค่ะแดงจึ้งคืนอยู่ค่ะ พริกแห้งนะคะ ประมาณห้าสิบเม็ด
อืม มันเป็นยังไง แม่ง แม่งมันก็ว่ามันคือเรียนไปแล้วไปแล้วมาทางนี้ นะ กินกันแล้ว เอา
อืม
เจ้าบ่ไปเย็นไม่ถึงเลย
อืม
ปลาแล้วเลยอ่ะ
ตอนนี้พวก
เออ จับหางวีลงน้ำนี่คือก็เรากลัว บอกว่าลงนี่เหรอบัวเปลือกว่าลงย่านได้ เห็นแต่ว่าเพื่อนเอามากินยังหมูป่า
หมูป่านะแค่ตัว
ว่าแซ่บกับที่ปลาเนี่ย
พ่อที่ใช่
ผมก็บอกผมอย่าเอามาให้
โอ
ไม่ยอมกุ้ง้มือน่ะ ดึงหางเล่นอยู่กัน
โอ้ที่มีหนวดอ่ะเนี่ย
ตัวเขียวหรอวะ
เอาละ ผมไปคุยเนี่ยเขากินแทนปลาเลย
มาจับหมูป่าดิ
เฮ้ยคุยคุยเยอะใจหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนมามันนะ
เออ
อย่าง
ไอ้หมูป่า
หมูป่า
ตัวที่เขียวอ่ะ ที่มันติดแหไว้นะติดแหที่ยังอ่ะติดปลา
เออ แซ่บแต่แล้วมันจวดจวด
มันมาแทบที่สุดเลยบางหมูป่ามันเราทำไง
ป่า
ว่าเนื้อ
มาเด้อมาเด้อเด้อผู้ใดเจอมุงอ่ะ
นี่ มา
คนป่า
เอาเอาอะไรกิน
อ๋อไม่ได้กิน
เอา เอาเจ๊ครับ มันกองไว้แล้วมันเผามันสี ผู้เดียวก็ ผู้เดียวก็ คืออย่าง
ไม่ได้กิน
ว่าเป็นที่บ้านน้องบัวมันเนี่ยเอาไปกินเนี่ย
โอ้โห
ผู้ละโต เอากุ้งมาให้ผู้ละโตนะ
เนี่ยมันตายไปแล้วเนี่ย
เออกิโลเจ้านะ
ต้นสองต้นเผามันกินไงมันยาก
มันเป่าไง มันก่อไฟขึ้นไงไป
ไม่ยากหรอกกุ้งอ่ะ
โอ้ยเต้นอยู่
มันเอาหมกหมกดินมันเอากองกองไว้
อืม
เอาไปกินไงที่บ้านน้องบัวไปแล้วขนมหูจักอ่ะ
ของอะไร
นี่บางอื่นผมไม่รู้จักหรอกกินกินส้มปะ
มันเอา มันเอา
อ่าไม่กินตำหุงแล้วเหรออ่ะ
เอาไม้ปอกปอกแล้วสูงไฟเลยที่ยังหมกเหรอ
เออตำหุ่ง
เอามันใหม่มัน
ตำหุงตำหุง
ปุไอ้เงยก็ยังหมกมันเนี่ยมันสีกหนังออกเนื้อขาว
กุ้งไปไหนนอกตัวนึงมา
กัดอย่างเงี้ย
โอ้โหผิดเลย
ไม่แล้วผม
ตาใจวะ
ก็ผิดดีแหละ
มามามา
เจ็บ
เต้นออกก็กินน้ำกินก็
ปลาบอดีเด้ดิ อ่ะ
อืมเก็บมันหมด น้ำล่างน้ำนี่กันไม่กินเลย
มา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 แม่แอด
มึงไงไหมแม่
อ๋อ อ่าที่พอกันบอกกัน
เอิ้นยากเลยเจ้าไหม
ผมทำอะไรกัน เลือกแซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อผู้ใดอ่ะผู้ใดของกิโลเห็นบ่
เนี่ย นกมาเป็นก่อนครับ
แมน น้ำปลาอยู่บ้างลืมมาเอามา
มันก็ผู้ใดว่าหัวลั่นไม่เคยเห็น
ไป
แต่ผมก็ไม่เสียมึงเนี่ย
โอ้ยมันสับปะหลังเนาะ
ฮึฮึขัดกันกดอย่างนี้เลย
เอาไม่ยังไม่ยัง
ไม่ใช่หัว
แม่แล้วเห็นบ่
หืมเอาตัว เอาจริง
อืมนี่ว่ากดอย่างนี้ดิ เห็นกดหนุ่มๆเนาะ
ไหนไงบ่
นี่แต่
เดี๋ยวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งมามามาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันเลยค่ะ
วางเลยซื้อวางเลยซื้อ
ไหนไหนไหน โอ้ ใส่กำลังงามค่ะเห็นไหมคะ กล้องเห็นไหม
ปั้นเขาอยู่
เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ
ไปได้ปุ่นไหม
เห็นปะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว โอเค นี่นะคะย่ายกันแบบนี้ค่ะ ตัดหางออก ตัดนี้ออกนะคะ
ยังแล้ว
เป็นแบบนี้
อืม
เฮ็ดแบบนี้นะคะ
น้อยยัง
นี่
บ่กูอยากได้
นี่นะคะอืมเห็นบ่ ต้องตัดออกค่ะ
ขึ้นรถต้นไผ่ดิ ไอ้หมอ เจ้ายัง
เห็นปะคะ เห็นปะ
เจอปะ
ตัดออกดีๆค่ะ น้ำกินแล้วมันจังบ่ ปากปากเขาเนาะค่ะเนาะ จะสั่นเด้อเดี๋ยวงูเขียวตกเสร็จ ป่าเด้อ นี่ อยู่กอไผ่ค่ะอยู่ใต้กอไผ่ นะคะเนาะ อืม ป่า ปลาน้อยๆนึงค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติ ปลากระชุงกระชูดกระเต็มอยู่ อืมได้คนต้องเฮ็ดแบบนี้ นะคะ อืม แบบนี้ แบบนี้ค่ะนี่แช่น้ำแข็งค่ะนี่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งไว้ บ่ให้ปลามันเน่าเนาะ ก็มาเฮ็ด เอาเกล็ดออกแล้วเขาก็ผ่าหลัง เนาะค่ะเนาะ
ลักลักลัก
บ่ได้
แหนงหน่อไม้พร้อมพี่น้อง
บ่เลี้ยง
เห็นบ่หน่อไม้นี่
ตุ้ยหอย
ต้มแซ่บแซ่บเด้อค่ะ อืม
บ่
ตัวนี้บ่มีหรอก
เห็นบ่คะ
ของนั่นก็ได้เอาตู้เย็น
เนี่ย
อืม
แหนงหน่อไม้ค่ะแหนงหน่อไม้ เห็นบ่คะแหนงหน่อไม้นี่แหนงหน่อไม้
เลี้ยงไง
ค่ะ นี่มีแต่กอหน่อไม้เต็มอยู่
โอ้ยังไงลงมาเนี่ย ไม่ใช่คือ